บ่ทันหอดป่าเห็ดอยู่พี่น้อง
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวขึ้นมากิโลนึงเลย สูงแฮงพี่น้องขึ้นมานี่
แต่ขึ้นเขาลูกนี่เป็นกิโลแล้วเนาะพ่อเตย
แม่นสูงกว่าหมู่เลย
เบิ่ง
ขนาดกำลังขึ้นมาเครื่องหน้าไป
เบิ่งทาง โอ้ยเสียงเศร้าแม่เตยหน้าผาพี่น้อง ยังบ่ทันหอดอยู่ พุ่นพ่อเตยไปละพุ่น โอ้ย เห็นแต่คุมุมคุมุมพุ่นพี่น้อง สุดคำบรรยายเลยพี่น้องมื้อนี้
อลังการอีกแล้วพ่อเตยพี่น้องเอ๋ย
สุดคำบรรยายเลยมื้อนี้
พูดขอนทางหลังกระจังเบอเลยพุ่น
เดี๋ยวทางที่บ้านนี่
ทั้งปลายกับแมนขอนนั่นกับไปกันพี่น้อง
สุดคำบรรยายเลยพี่น้อง
กลุ่มค่ากับขึ้นยางสูงพี่น้องเอ้ยดังเฉิดดังเฉย
โอ้ สุดยอดอีคอนสองก็เต็มพี่น้อง
ขอนสองทางหลังพ่อเตยขอขอนแหลกก่อนเด้อนี่พี่น้อง
มาคักมาเนี่ยยอดวันนี้เก็บ
อลัง สุดยอดคือเก่าแล้วพี่น้องพ่อเตย จังอีกแล้วล่ะ
โปดโพบักโม่บักแตงอ่ะเก็บตั้งแต่เงาพี่บานนี่เฮา
เอฟซีพ่อเตยผู้ที่สั่งไว้นั่นบ่ต้องตกใจนะบ่า
คักคักพี่น้อง
พ่อเตยขอเก็บแต่ก่อนเด้อจะข้าวกะสิให้แม่เตยเก็บซอยพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้เป็นเห็ดปลายขาวเนาะพ่อเตย
โอ้ยก็แกงเฉยแหละเนาะ
เออกะแกงแซ่บพอดีพอดีแกงเออเห็ดกำลังบาน
ก็บ่ดีแกงตินี่ นี่ก็ละอาเด้อพี่น้อง
กำลังบานกำลังงามเลย
พ่อเตยสิเก็บอันนี้
เก็บจักหน่อยเนาะ
ให้แม่เตยซอยเด้อพี่น้อง
บานนี้ก็แม่เตยก็สิหยุดเก็บซอยพ่อเตย
พ่อเตยแม่เตยให้ไปเอาทั้งปลายมาเลยพ่อเตยสิดึกไปแต่เงาบาน
เก็บลงคลิปค้อนละเล็กละน้อยให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพราะว่าเห็ดมันหลายเนาะพ่อเตย
แม่น
ค่ะก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เช้าวันที่23พฤศจิกาพ.ศ. 2566เด้อพี่น้อง ขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นมาชมเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ในเช้า
วันที่
วันที่ 23พฤศจิกาพ.ศ.
23
2566พี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเขาป่าคือเก่าพี่น้องขึ้นภูไกลแห้งพี่น้องมาสูง มานำเบิ่งเห็ดขอนก็บ่ผิดหวังพี่น้อง
ถ่ายมาจากพ่อเตยพ่อเตยแอคเตยคักนะ
พ่อเตยแอคชั่นทาอยู่พี่น้องพุ่น เบิ่งมาออนซ่อนเห็ดน้ำแม่เตยบาดนี้
ถ่ายมาจากพ่อเตยแหน่พ่อเตยแอคอยู่นี่
จนสุดขอนพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
พูด
จังอีกแล้วนะพี่น้องขอเอกคักๆ
<laughs> ขอนที่สามของมือพี่น้องขอนที่สามของ
กระสอบที่เต็มเลยนะพี่น้องพ่อเตยแอกคักๆเลยละบาด
ขอนที่สามของป่านี่เนาะพ่อเตย
พูดแม่นบ่พี่น้องพูด
อู้อลังการงานสร้างคักพี่น้อง
อลังการอีหลีพี่น้อง
อลังการอีหลีเลย
ผู้เหยียดเด้อพี่น้อง
แมน มาลุ้นมาส้มเบิ่งมื้อนี้สิได้
สวัสดีเด้อพี่น้องหวัดดีหลายๆเที่ยเลยตื่นเต้นแฮง
หลายส่ำใดหวัดดีที่สอง <laughs> ตื่นเต้นหวัดดีสองเทื่อ
ตื่นเต้นแฮง
อ้าวหากระตาบัดนี้พ่อเตยเฮาเก็บบัดนี้อุ้ยโผดโพบักโมบักแตงพี่น้องพ่อเตยสิลงบุญเด้อบาดนี้สั้นแฮง
พูนเฮ็ดอยู่ลุ่มพุ่นพี่น้อง
เฮ็ดอยู่ลุ่มพี่น้องพูนอยู่นำขอน
พ่อเต้สิลงไปไล่ให้เบิ่งเด้อ
ขาวๆอยู่ทางลุ่มพุ่นไม่มีก็มีนี่พี่น้อง ทางลุ่มก็มีแม่เตยลงบ่ได้บาดนี้
พ่อเต้สิลงผู้เดียวเด้อ
ให้พ่อเตยลงเบิ่งทางลงบาดนี้
ทางลงอัตคัดแฮงพี่น้อง้เอ้ย
โอ น้ำหนาพาพี่น้อง
หา
โอ้ค่อยๆเด้อพ่อเตยเอ้ย เอาได้บ่น้อบาดนี้พ่อเตย
โอ้ลงเอาตัวเถาเอ้ย เห็นตัวที่เห็นเนาะพี่น้อง
ตัวนี้
พอลงเด้อบ่าว่างั้นพ่อเต้ยลงรุมผู้เดียว
พ่อเตย ลงลมดิล่ะ
บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ลงยากแฮงพี่น้อง
มันลงยากติล่ะพี่น้อง
นี่ก็ยัง
อ่อนซ่อนเฮ็ดให้พ่อเตยลงแม่เตยก็บ่กล้าเข้าใกล้เด้อบาด
หน้าผาล้วนๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้หน้าผาเอ้าย้อน อันนี้เอ้า แม่เตยนั่งอยู่ใกล้เติบ
เห็นละเก็บอยู่
ซูมเขาเอา
โอ้เอาซ้ำเอาได้นะครับเอ้ย มันเอาไปไหนก็บ่เอา งามๆเลย
อยู่เทิงเพิ่นก็หลายเติบอยู่พี่น้องอยู่ไปปลายเพิ่น
นี่แต่งามเด้อ
แนมไปเป็นขาวๆคันมาเห็นเห็ดก็เศร้าเมื่อยเด้อันพี่น้อง
งามๆพี่น้อง ขึ้นมาสูงแฮงเด้อพี่น้อง
ขึ้นมาสูงแฮงแม่เตย ยางตายออกเลย
เดี๋ยวหาหม่องหมอสิถ่ายพี่น้องเบิ่งสูงส่ำใด
สมว่าผู้สูงอีหลี อ้าวปิ
หมู่เพิ่นเอิ้นผู้หยังพ่อเตยบ่ฮู้แต่ว่าพ่อเตยเอิ้นผู้สูงพอสูงแฮงพี่น้อง
สูงแฮงเนาะสั่นจิกลิกเลยอู้แม่
เกือบ 2 กิโลชั่วสิฮอดพี่น้อง
อ้าวมันมาเด้อ เก็บบาดนี้พ่อเตยงามเฮียงดอกเห็ด
พ่อเตยสิเก็บแบบเร็วๆเลยเด้อนี่
เอ้ยดอกแม่
ดอก งามๆงามๆ พ่อเตยสิเก็บแบบเร็วๆเลย นี่จะงามเด้อพี่น้อง รุ่นเบิ่งมื้อนี้พ่อเตยสิห้มานบ่
โอ
มาหม่องใหม่พี่น้อง หม่องพ่อเตยเห็น
หมู่เพิ่นเมียนหมด
เพิ่นเมียนคักเมื่อวานปานขอนสิบินมื้อนี้เห็นแต่ห้อยตีนพี่น้อง
พูดเอาทาง
มาเฒ่าขึ้นมาพักจ้องเปลี่ยนมุมจักก่อน
แต่สะอ่อนนะอยู่นี่ก็ได้ให้เจ้าเก็บนี่
โอ้ในนี่บ่
เออ
เอาออกจังว่าที่แก้วกาบมัน
มีอยู่บ่
ก็มีล่ะเนาะ
โอ้มีอยู่ใต้กาบ
ใต้กาบพี่น้อง แม่นเบิดเด้อนี่
อู้งามแฮง
งามงามงาม ย่างขึ้นมาเฒ่าย่างขึ้นมา
เอาทั้งใต้ค้อนเนี่ย
โอ้งามแฮง
ตาสะออนเห็ดกำลังงาม มื้อนี้ก็กำลังงาม อ้าว หม่องแม่เต้ยเลาะ พี่น้องเพิ่นก็เลาะ แม่เต้ยผีกออกมาหาหม่องใหม่บัดนี้
หมานไผหมานมันพี่น้อง
มาแบบ
เขาลูกนี่ลุงเพิ่นพาพ่อเต้ยมาเทื่อหนึ่ง ปีกายพ่อเต้ยก็มาเลยล่ะ
มาแบบมามืดคือเก่า
ตามเดิมๆ พ่อเต้ยนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดใจมันมัก
แล้วแต่แม่ใหญ่พ่อใหญ่ในป่าสิให้หมานแหละเนาะ
แม่น
มีหมานก็หมานล่ะพี่น้อง บ่มีหมานเฮ็ดจั่งใดก็บ่หมาน
เก็บไม้ขอนนี่กายหน้าผาเด้อพี่น้อง พ่อเต้ยลงไปเก็บข้างเหงาหั่น
ปูนที่เทิงๆ สิให้พ่อเต้ยแล้วปีนขึ้นบ่หลายดอกดอก <laughs> หลายอยู่เด้ พู้นทางพู้น อ้าว มันๆ เอ้ย ยังมีให้เก็บไปเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง
โอ้ หนาดีแฮงเด้อนี่
หนาติล่ะ พอดีงามๆ เลย
แถวหมู่เพิ่นก็เอิ้นกันสะเนือนเพื่อนโพดอยู่พี่น้อง แต่ว่าพี่พ่อเต้ยอยู่สูงแฮง
อยู่ภูใต้หั่นแหละ แถวแม่เต้ยหาเมื่อวานเพิ่นก็เอิ้นกันสะเนือนเนี่ย
งามๆ เด้อพี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยๆ ลุ้นไปยาวๆ นำพ่อเต้ยสิเป็นจั่งใด มื้อนี้สิหมานบ่
มื้อนี้เอาตาใหญ่กว่าเก่าเด้อตัวนี้ <laughs> เปลี่ยนตาเมื่อวาน อ้าว ยังมีให้เก็บ
หมานไปเรื่อยๆ เด้อ
มาเห็นเห็ดก็เซาเมื่อย
ขึ้น
แต่ว่าเหื่อบ่ทันยุบ
เหื่อบ่ทันยุบอยู่พี่น้องเอ้ย จับ 2 กิโลอยู่ขึ้นมา
คันผู้ใจบ่สู้ก็บ่ได้เด้พี่น้อง หาเห็ดนี่
เห็นล้นแน่พี่น้อง มันหมาน มันหมาน พ่อเต้ยบ่ฮู้
ความเมื่อยนี่เมื่อยสุดยอดอีหลี
คือน้ำหมู่ปานใดดอก แต่ว่าพ่อเต้ยก็มาเรื่อยๆ
ตา มันผุด
หมานไผหมานมันเด้อพี่น้อง โอ้ย ถ้าผู้เฒ่า อ่ะ
มัน
เปลี่ยนมุมเฒ่าเอ้ย
เก็บเลยนะ ในตอมันเก็บเลย
ขอน ทางหลัง มันขอนมันบ่ จะเบิ่ง
ยังบ่ทันได้ไปไสดอก สุดคำบรรยายเลยพี่น้องมื้อนี้
อลังการอีกแล้วพ่อเต้ยพี่น้องเอ๋ย
สุดคำบรรยายเลยมื้อนี้
พูนขอนทางหลังกะจังเบอเลย
เดี๋ยวทางที่บ้านนี่
ทางปลายกะแม่นขอนนั่นก็ไปกันพี่น้อง
สุดคำบรรยายเลยพี่น้อง
คุ้มค่ากับขึ้นย่างสูงพี่น้องเอ้ย ดังเฉิดดังเฉย
สุดยอด อีกขอนสองก็เต็มพี่น้อง
ขอนสองทางหลังพ่อเต้ยขอเอาขอนแรกก่อนเด้อนี่พี่น้อง
มาคักมาแน่
อลังการแล้วล่ะบ้านนี่ พูนแม่เต้ยดึงเร็วขนาด พ่อเต้ยขอเก็บเด้อพี่น้อง พอดีแกง
โอ้
อลังการอีหลี อ้าย เก็บซอยเฒ่า เก็บซอย โอ้ หลายแฮง
เบิ่งเบิ่ง
อ้าว มันหมาน มันหมานพ่อใหญ่เอ้ย สุกหลังลูกหลานใส่ ตาพ่อเต้ยตาใหญ่เด้อมื้อนี้ จัดเต็มแล้วล่ะพี่น้อง
สมแม่เต้ยบืนบกบืนบากมาคัก
เอ้ย พี่เฒ่าเอ้ย
ความเมื่อยบ่มี
ทางหลังไล่พี่น้องเบิ่งซะก่อน ยังเก็บทางพี่เฒ่า
เอาเก็บเลย ไล่แล้ว ถ่ายแล้ว
เอ้ย เบิ่งขา
แต่ว่าพี่น้อง มันเบิ่งบ่สุด มันคาต้นไม้นะพ่อเต้ย
เอ้ย เอาไปหันลาซะก่อน ขอนหลังก็จังขนาดเฒ่าเอ้ย อลังการแหละพี่น้อง พี่เอาอย่างนี้ จั่งไปพักตัวนั้น พู้นทางพู้นกะขนาดเด้อพี่น้อง
แม่น ทางนั้น
พ่อเต้ยขอเก็บก่อน
เป็นขาวๆ เลยพู้น
อลังการอีหลี
โอ้
มื้อนี้สุดยอดอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย
ขา
แม่เต้ยเก็บซอยเลยมื้อนี้
กะต่าใหญ่มา
กะต่าใหญ่มาเด้อพี่น้อง อลังการแล้วล่ะ เดี๋ยวก็เอาตาแม่เต้ยใส่ดูท่า คันช่องๆ นี่ย่านได้งัดออกมาจากทางหลังนี่เนาะพี่น้อง กระสอบสิบ มันหมานเด้อ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หมานคือเก่าไปทางใดก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เดี๋ยวเฒ่าข่อยเอากระสอบออกมาใส่ก่อน
คือบ่ใส่ตาข่อยก่อน
เอาใส่ตาเจ้าบ่
เออ ไปเอาตาข่อยซะก่อน
ตาแม่เต้ยเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย บาดนี้ เอฟซีนักล่าเห็ด โอ้ย
หลายแฮงบ่
เบิดเท่านั้น อ้าว นี่ล่ะตาพ่อเต้ย แม่เต้ยบาดนี้ อลังการอีหลีพี่น้อง
สุดยอด สุดยอด
ขอนทางนั้นแฮงกะจีทำพอดีเก็บเลยตัวนั้นมา ตัวนี้ก็พอดีแกง ซุปก็พอดี แกงก็พอดี
ปลายขาว
มันเป็นเห็ดดอกดำๆ พี่น้อง เห็ดดอกดำๆ เนี่ยเพิ่นมักสิหมก
เอาทางเทิงก่อน พ่อเต้ยนั่นติล่ะ
พ่อเต้ยก็
กล้องนั่นติล่ะมัน <laughs> เอาทางเทิงก่อน จั่งเก็บทางใต้ เออ
มันหมาน มันหมานพี่น้อง
พี่น้องเฮาเบิ่ง สองมือเป็นหยังละห้อยใส่คอกะต่าน่ะ มันจั่งบ่ซ่า เออ
ถึงแม่เต้ยด่าอยู่เลยล่ะพ่อเต้ย เอ้า
อันติละหมู่อันนี้เจิบแต่แม่เต้ยเนาะ พี่น้อง
เต็มที่แล้ว
เร็วๆ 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 เพิ่นว่า
อ้าว เจ้า เจ้า
อ้าว มื้อนี้แม่เต้ยมาเจิบเด้อบาดนี้
เออ
เออ
อ้าว พ่อเต้ยเจอหนักๆ คือกันล่ะพี่น้อง มองเห็นเมื่อวาน พี่น้องเพิ่นก็เห็นเอาไว้แต่ฮอยตีนไว้ อ้าว
มื้อนี้มาหม่องเพิ่นขึ้นมาบ่ฮอดเนาะพ่อเต้ย
แม่น พ่อเต้ยมาเทื่อหนึ่งปีกาย พ่อเต้ยบ่เคยมาเทื่อดอกพี่น้อง นี่ล่ะเทื่อสองพ่อเต้ย อ้าว มันหมาน มันหมานเด้อ อลังการงานสร้างอีกแล้วล่ะพ่อเต้ย ดอกหนาดีแฮงพี่น้อง
เป็นไดบาดนี้
นี่บ่ เพิ่นว่าขอนละกระสอบ
<laughs> โอ้ สมแม่เต้ยบืนบกบืนบากขึ้นมา
อ้าว มันหมาน มันหมานพี่น้อง มันหมาน
เอาฟังทางเจ้านั่นซะก่อน จั่งค่อยหมุนมาฟังนี่ จั่งบ่บังกล้อง เออ นั่นติล่ะเพิ่นเก็บ
คักๆ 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 พี่น้อง คักๆ
เว้าแต่แม่เต้ย อ้าว แต่ว่า อันเจ้า
งามแฮง
เจ้าถิ่นเพิ่นก็ขนาดเลยพี่น้อง หมู
เออ
ดุดนี่ อุ้ย แม่เต้ยลงเมือสิได้นอนได้ไหม
อยู่ไผอยู่มันเด้อ พ่อใหญ่เอ้ย อย่าให้มาใกล้กันเด้อ
โพะแป้งสิอยู่บ่น้อพี่น้อง
โอ้ยเอ้ย
หม่องน้องหมูเพิ่นอยู่คักๆ เลยนี่ จั่งว่าแปนหมดในใต้ขอนน่ะ
อลังการอีกแล้วเด้อพี่น้อง พี่เฒ่า เอาทางนี้บาด แม่เต้ยขึ้นไต่ขอนเลยบาด
อุ้ย ทางใต้นั่นเป็นสันพอดีงามเลย ทางใต้นะ
แม่นเบิดละเฒ่า เอากดลงนำแน่เฒ่าเอ้ย กะตา
เอ้า ก็กดลงละเนาะ บ่กดบ่ได้เด้นั่นน่ะ ใครอยู่เอาสอบมาเนาะพ่อเต้ย
แม่น พ่อเต้ยคิดว่าสิขึ้นภูสูง พ่อเต้ยก็เลยเตรียมกระสอบมานำ หามันฟุกพี่น้องก็เลย
แม่น
มีโอกาสฟุกอยู่ดอกคันแนวนี่ มันหมานคือเก่าเด้อพ่อใหญ่เจ้าป่าเจ้าเขา
เออ สุดยอดเลยพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ ที่มีเห็ดให้พ่อเต้ยเก็บตามฤดูกาล ไปเขาลูกใดก็พอได้อยู่พี่น้อง เล็งอย่างเดียวละพ่อเต้ยบาด
เล็งก็ยังว่าให้เก็บสองมือ แม่เต้ยให้เจ้าเก็บสองมือ
สองมือได้ละ จับตาไปกับปานนั้น
มันบ่เหี่ยไปไสดอกตาน่ะ แม่เต้ยแฮงนั่งง่อยขอน แม่เต้ยยังเก็บสองมือได้เนาะพี่น้อง มื้อวานนี่
เออ
นี่เพิ่นยืนเด้นี่ ขอนบ่สูงเท่าแม่เต้ยมื้อวาน
เอาเก็บซะก่อนเฒ่าๆ ถ้าเบิ่งขอนนั่นให้พี่น้องเขาเบิ่งอีก
อ้าว อัน เก็บซะก่อนเด้อแม่เต้ย หยุดเก็บซะก่อน ขอนหน้า
เดี๋ยวสิใส่กระสอบก่อนพี่น้อง สิใส่กระสอบให้พี่น้อง
เก็บให้พี่น้องชมเบิ่งอีก
อ้าว เดี๋ยวเอากระสอบก่อน
สิเก็บให้พี่น้องเฮาชมเบิ่งอีกเนาะ
แม่น เป็นระยะ ระยะ
แต่ละขอน แต่ละขอนแม่เต้ยสิถ่ายช็อต
พ่อเต้ยของัดกระสอบแล้วละบาดนี้
ละเล็กละน้อยให้เบิ่ง มันสิเต็มคลิปพี่น้อง บ่หยังดอก มันสิเต็มคลิป
เออ กระซิบพร้อมเด้อพี่น้อง
กระสอบพ่อเต้ย เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมแล้ว มื้อนี้งามๆ งามๆ เด้อพี่น้อง พู้นเห็ดยังอากลากอยู่พู้น ตั้งปลาย
ใส่สอบมัน อ้าว ให้แม่เต้ยเก็บก่อนเด้อ ขออนุญาตเก็บก่อน
แม่เต้ยเก็บ
อีกขอนที่สองก็ใกล้ๆ กัน เต็มคือกันนี่ล่ะพี่น้อง พ่อเต้ยก็ถอกใส่คือกัน
เออ ขอเทคือกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิ
มัน
แยกกันเก็บกับแม่เต้ยเนี่ย เพราะแม่เต้ยอยู่ทางเหง้าคือเก่า พ่อเต้ยสิไปทางปลาย
เหี่ยหมดละ ค่อยๆ แน่
เอาเหี่ยเลยก็เจ้าสิเก็บใส่ สองกระตาเลยเด้อพี่น้อง ในกระสอบ
ในกระสอบ ยังอีกพี่น้องพุ้น ในขอนพุ้นก็เต็ม
แม่นเบิด อ้าว แม่เต้ยเก็บทางเหง้าพุ้น ทางเหง้าพุ้นเฒ่า
แม่เต้ยสิเก็บซะก่อนบาดนี้
พุ้น
ยอดบาดนี้เก็บ
สุดยอด เก็บ คือเก่าแล้วพี่น้อง พ่อเต้ยนี่ ตังอีกแล้วล่ะ
โพดโพบักโม่บักแตง อ่ะ เก็บตั้งแต่เหง้าพี้บาดนี้เฮา
เอฟซีพ่อเต้ยผู้ที่สั่งไว้นั่นบ่ต้องตกใจนะบาด
คักๆ พี่น้อง
พ่อเต้ยขอเก็บซะก่อนเด้อ จะข้าวก็สิให้แม่เต้ยเก็บซอยพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้เป็นเห็ดปลายขาวเนาะพ่อเต้ย
โอ้ย ก็แกงเฉย
เออ ก็แกงแซ่บ พอดี พอดี
ก็พอดีแกง แกง
เออ เห็ดกำลังบาน
เห็ดกำลังอาๆ เด้อพี่น้อง
กำลังบาน กำลังงามเลย
พ่อเต้ยสิเก็บอันนี้
เก็บจักหน่อยเนาะ
ให้แม่เต้ยซอยเด้อพี่น้อง
บาดนี้ก็แม่เต้ยก็สิหยุดเก็บซอยพ่อเต้ย
พ่อเต้ย แม่เต้ยให้ไปเอาทางปลายมาเลย พ่อเต้ยสิดึกไปแต่เหง้าบาดนี้
เก็บลงคลิปขอนละเล็กละน้อยให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เพราะว่าเห็ดมันหลายเนาะพ่อเต้ย
แม่น
เห็ดหลายแฮง บาดเทื่อไปพ้ออีกขอนหน้าอีกเนาะ บาดเทื่อหมานอีก
แม่น พอได้บอกพี่น้องว่าขอนใด
สิเอาขอนละเล็กละน้อยให้พี่น้องเบิ่ง
ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง แล้วก็สิเก็บขอนละเล็กละน้อยให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
ตาสะออนคัก
ตาสะออนคักเด้อพี่น้อง
อู้
มันหมาน มันหมานคือเก่าเด้อพ่อใหญ่ เออ คักคักคัก
กะอันขอโทษขออภัยเนาะ เมื่อวานนี่ตื่นเต้น พากันตื่นเต้น แล้วก็คุมอารมณ์บ่ได้
มื้อนี้ก็ตื่นคือเก่าล่ะพ่อเต้ย บัดสองเที่ยพุ้น
คลิป เพิ่นถ่ายคลิปกะบ่นิ่งพี่น้อง แม่เต้ยจับกล้องแทบบ่ได้เลยมื้อวานนี้
มันหมาน
ให้พ่อเต้ยเป็นผู้จับ เพิ่นก็บ่ค่อยนิ่งปานใด ก็ขออภัยแน่เนาะ
มันหมานคือเก่าเด้อพี่น้อง ขอบคุณ พ่อเต้ย คือจั่งใดซ่างอยากเอากระสอบมานำมื้อนี้ อ้าว มันหมานพี่น้อง มันหมาน มันหมาน
มาไกล ลำบากแฮง
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 3 โมงแล้วพี่น้อง 2 โมงกว่า 3 โมง
เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งหม่องหมูดุดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
เออ พู้นทางหลังเจ้าจัง หม่องดุดใหม่ๆเลยพี่น้อง
หม่องหมูดุดนี่
นั่นทางหลังเจ้ายังแตกแฮง
เดี๋ยวๆๆ นี่ดุดเมื่อคืนนี่พี่น้องนี่
ไม่ใหม่
ต้นนี้ดุดเมื่อคืนนี่ ใหม่ๆเลยนี่ อยู่ใกล้ๆขอนเห็ด สถานที่เพิ่น
ซอยกันซะก่อนเถาะ
แม่เตยสิเก็บก่อนเด้อพี่น้อง บาดนี้ซอยพ่อเตย
ซอยกันเด้อพี่น้อง
เบิ่งมันสุดขอนอีหลีพี่น้อง คันสิ
ขอนสาม
ขอนที่สามของภูนี่เนาะ
แม่น
ขอนที่สามของภูนี่ อ้าว นั่งตูดมาโลด
ใกล้สิเต็มตาอีกแล้วล่ะ
ใกล้สิเต็มตาอีกแล้ว สิได้ใส่สอบอีกแล้วล่ะ โอ้ หมานคักมื้อนี้
สองสามตาอีกแล้วครับพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
ตัวนี้ก็ได้
ตาแรกใกล้สิเต็มแล้วเด้นี่ ตาที่แรก ก็สิได้ถอกใส่สอบอีก เอาเก็บให้มันได้ถอกใส่สอบก่อนตานี่
เอา
จ้า แม่น แม่เตยจังสิวางกล้องแล้วก็เก็บซอย มันสิได้จักตา ในขอนนี่ วางหันก็ได้เกือบสี่ตาเนาะ
เกือบสี่ตาขอนเดียว
แม่น ก็ใส่ๆรวมๆสิประมาณสามเนาะพ่อเตย
แม่น
ขอนหักขอนแหลกออกนำแน่
เอา
ก็สิประมาณสาม ทางข้างมัน
เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง สุดยอดเลย ทางใต้ก็ปุ้ย
ใต้ขอนก็มี จังซองเฮา เบิ่งติล่ะเป็นตาสะออนแท้ใด ทางนี้ก็พอดีงามเลยตัวนี้ พอดีแกงแซ่บๆเลย เห็ดกำลังบาน ตาใหญ่สิเต็มแล้วเด้อบาดนี้ ตัวนี้หาค้อนบ่ใหญ่เท่าค้อนวังหันเนาะ
แม่นแม่น
ค้อนมันน้อย เต็มแล้วพี่น้อง
ตาหน่อยคือหมู่ซ้ำหมู่บ้านนี่ก็
เต็มแล้วเนาะ
เหลือแล้ว
เนี่ย
ค้อนหันได้อยู่ดอกจักสี่ตา เกือบห้าตา
โอ้ พอดีงามๆเลยตัวนี้
เอ้ย อ้าว
เอ้ย
หลายไปเท้าไปเอากระสอบมาใส่ก่อน สะออนเทยาก
เห็ด สะออนเห็ด สะออนเห็ด พี่น้อง พูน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  สมมาไกลความเมื่อย แนะนำแม่เตยเสียเบิดพี่น้อง เอาถอกเบิ่งบาดนี้ ถอกเบิ่ง
ถอกพุ่น เป็นแปลนพุ่น พี่น้องมาถอกเป็นแปลนเดี๋ยว
สิประมาณสองตาแหละเว้ย เออ สองตาบ่อยู่ ค้อนนี่ก็ได้ เอาถอกใส่ ถอกใส่
มันหมาน มันหมาน
สองตาบ่อยู่ ยังเหลืออีกหลายอยู่
เผลอๆ ขอนนี่สิเต็มสอบมันจักดอกพี่น้องเอ้ยบาด
<laughs>
สองขอนเต็มสอบบ่รอด จักขอนที่สาม
มันๆ ให้แม่เตยเก็บก่อนเด้อบาดนี้ สิหยุดเก็บก่อนพี่น้อง มาเทื่อพ้ออีกขอนหน้า ตาที่สองของขอนนี่พี่น้อง
ตาที่สองเด้อพี่น้อง
โอ้ งามๆเลย
อ้าว สิเต็มสอบแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาพุ่น
เบิ่งเอาพุ่น
จังๆ อีกแล้วล่ะ
โอ้ อ่ะ ถอกใส่เบิ่ง
ถอกใส่ก่อนพี่น้อง
สิพ้อสิหมานอีก
ถอกแล้วพ่อเตยนี่จังไหนบาด
บัดเทื่อหมาน พายติล่ะ ให้พ่อเตยพาย บัดมันหมานเด้อพ่อใหญ่
มันหมานคือเก่า หูดจิบจูด
สุดยอดเลย เต็มอีกแล้วล่ะพี่น้องบาดนี้ ตาแม่เตย โอ้ย
ทำบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
มันเห็ดหลายเนาะ
มันออกน้ำงาน้ำเงอไป
ม่วนนี่มันบ่ได้เป็นขอนใหญ่ ออกน้ำงา ออกน้ำขอนละเล็กละน้อย
ตาที่เจ็ดบ่ครับ ตาที่หกเนาะ
จังหวะลงละ <laughs> โอ้
แน่นอีติ้งละบาด บ่ให้ใช้ละบาด พ่อเตยแบก
แบกหาอันปอพานเฒ่ามัด อันนี้เอาเจียเอาบาดนี้
เจียช่วงไหนล่ะเฒ่า
ได้
ไปหา
ลุ่นลุ่นลุ่นมึง เออ หาลงไปอวย
เออ
อ้าว มาอีกแล้วล่ะพี่น้อง จะแม่นเห็ดพี่น้อง เห็ด จะแม่นเห็ดขอน
นำมาเฒ่า นำมา
โพดโพบักโม่บักแตง
อ๋อ พ่อเจ้าสิ เออ พี่ว่าพี่บ่ได้
แม่น เพิ่นบ่ทันเห็นบ่เดี๋ยวนี้
เอา กำลังเห็นมาพี่ครับ เดี๋ยวตามเบิ่ง เบิ่ง บานใส่สอบละหกสอบ โอ้ย หกตาเลย
กำลังงามๆ แม่นเบิดเลยพุ่นนะ
ผู้ที่สั่งนักล่าเห็ดไว้เด้อพี่น้องบ่ต้องตกใจมื้อนี้
กระตามาบังอันข่อยเลยเนาะ
มันก็บังไว้ซะก่อนละมันอยู่ในตัวน่ะ
เออสิเต็มตาพูนค้อนผุดก็มีพ่อเตย เอากายการค้อนนั่นก็มีบานี่อู้
งามๆงามๆพี่น้องงามๆ
มาแนมไปเห็นอีกแล้วค้อนทางหน้ามานคักมื้อนี้มานคักพี่น้อง
อ่านแบบชุดๆแล้วล่ะพ่อเตยมื้อนี้การหาเห็ดบดมากก็เมียจังหมานเด้อพ่อเตยมากก็หมู่ยามใดได้แต่แกง
มา ขนาดเด้อพี่น้องพ่อเตยแต่ว่าเสียวแกง <laughs> เอาแกงกระทั่งอย่างปีไหนแม่เตยอยากมานำขนาด อย่าไปถอมันลำบากลำบนเพิ่นว่า
ก็
มันลำบากเพิ่นว่าก็ลำบากอีหลีพี่น้อง
ย่างขึ้นมาชั่วสิฮอดพี่ก็
แม่น
ออกจากรถมานี่ก็ห่วยบ่อน5-6 กิโลมัน
ต้องสู้พี่น้องบ่แม่นอู้รถจอดก็ไกลเนาะพ่อเตยซั่วสิแบกลงหารถอีก
บานย่างขึ้นเขาก็เกือบ2 กิโลพี่น้อง
แม่นบานนี้ย่างย่างขึ้นเขาบานนี้ ดึกขึ้นเขาบ่แม่นซ้ำหนึ่ง
เฟียป้าไม่พุ่งขึ้นมาเลยมันหมานมันหมานพี่น้อง
สั้นๆบัดนี้เนาะพ่อเตยบ่มีทางขึ้นบัดนี้
หาลงนี่สิหาหม่องลงหม่องใดดอกพี่น้องพ่อเตยย่างเลาะหาหม่องลงน้ำอยู่เดียวนี่
แต่ว่าบักเข็บนี่ก็จักสิจังไดล่ะพี่น้อง
เพิ่นเลี้ยงไว้ก็เพิ่นก็อยู่เพราะเพิ่นนั่นล่ะ
อย่ามานำเมเตยเด้อ
พ่อเตยบ่ให้มานำดอกอยู่ป่านี่ละ
มองเพิ่นคักๆอ้าวสิได้เป็นตาอยู่ได้พี่น้องแนมๆเบิ่งนี่
อยู่หม่องไผหม่องมัน รุ่นยาวๆรุ่นยาวๆรุ่นนะพ่อเตยเก็บขนาดพ่อเตยมันนี่มันหมานพ่อใหญ่เดี๋ยวจะได้พ่อใหญ่ก็ชุกชัยคือเก่า
แม่เตยขามาฟังนี่ก็เลาะมากก็พอได้เก็บมาเรื่อยๆอยู่
มาหอดแต่เช้าพอดีขี่ตะเวนขึ้นพี่น้องเอ้ยย่างมาลองจองจอยก็ไม่เตยไปหมอง
เปลี่ยนไม้ใหม่เนาะ
ไปหมองค้อนสิบินก็เหลือแต่ตีนมันพี่น้อง
<laughs>
พ่อเตยเลยเปลี่ยนใจกระทันหันเลยโสใดโสเสียพี่น้องกะหมานอยู่
โอ้เห็ดดอกใหญ่ดอกนาค่ะ
เป็น อ่า
เป็นยังมีบุญมีพลาเนาะพ่อเตย
แม่น
บ่เคยได้เก็บน้ำโมคักปานนี้จักเถื่อ
ขอคักๆน้ำหมูแน่พี่น้องเอ้ย
เห็ดขอนนี่
ขอนทางหลังแม่เตยเห็นว่าแนมไปว่าเห็นจักสิหน่อยสิหลายบ่อนหูได้อพี่น้องมันไปตรวจ
แต่ว่าในหม่องแม่เตยแนมไปนี่อุ้ยงามหลายคือกัน
จานพานเด้อพ่อเฒ่า
อืมแต่ว่า
ขอนางขอนหน่อยเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
สิมีต่ออีกบ่ก็บ่ฮู้แนมไปว่าช่วงแขนหนึ่งนี่ก็หลายเติบ
เออ พอดีแกงเด้อพี่น้อง
พอดีงามๆเลย
พอดีงามเลยเฮ็ดมื้อนี้งามอีกแล้วล่ะมื้อนี้เฮ็ด บ่มีเห็ดขี้ลายเด้อมื้อนี้ก็ได้ ปานคัดเอาพี่น้อง
สุดยอดอีกคือเก่า
ท่านผู้อยู่ใกล้ๆพ่อเต้ยก็อยากได้ก็มาเอานำพ่อเต้ยเด้อเห็ดอยากอุดหนุนพ่อเต้ยก็ได้
ขอบคุณ FC ที่เพิ่นอุดหนุนเนาะเมื่อวานนี้
แม่น
พี่น้องทางอำเภอเดชบ่เมื่อวานนี้เพิ่นก็อุดหนุน
เมื่อบ่ทันฮอดบ้านเห็ดสองตาก็สั่งจองเรียบร้อยเบิดแอแลดพี่น้อง
เก็บทางนั้นอีกบันต้นต่อไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยชมวิวชมทิวทัศน์อ้าวกระหอกแดงพ่อเต้ย
ไหนล่ะ
พูนในกกไม้พุ่น
เอาธรรมชาติของเพิ่น
กระหอกแดง
มามาพี่น้องสิพาลงเขามานี่
เบิ่ง สิลงเขาเด้อพี่น้อง <coughs> โอ้ยยังเนาะเขาข้อ
สมัครน้ำลายเลย เต้ยสิลงเขาเลยบ้านนี้ เบิ่งทางลงบ้านหาหม่องลงยากเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งทางลงพี่น้อง นะ
แบกเครื่องกระสอบ
จักแบก
เอา ข้างในจะผู้เป็นขาถ่ายล่ะพี่น้อง
<laughs> อู้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลงเขาก็ลงยากเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งทางขึ้นป่าขึ้นเขาหาเห็ด
บอกเฮ็ดเด้อพี่น้องมันไม่ตกสอบทาน
พ่อเตยแบกกระสอบเห็ดอีกน้ำพร้อมบานเทิงกระตาสองหน่วย แต่กระตายังบ่ทันเต็มอยู่พี่น้อง ถอกใส่กระสอบนึงสิหาไปอีกเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งทาง ทางพี่น้องทางลงเขาลำบากทีเด้อพี่น้องพุ่นทางลงเขา สู้สู้พ่อเตยสู้
อยู่แล้ว
สู้สู้กำลังลงมาหอดพักที่สองพี่น้องพักไม่พุ่งบาดนี้ต้องผ่านป่าไม่พุ่งซะก่อนเด้อจึงสิได้ขึ้นมาหอดป่าเห็ดขอนเทิงๆนี่ในภูพี่น้อง มีแต่ป่าไม่พุ่ง ไปพ่อเตยบาดนี้
เบิ่งความลำบากพี่น้องเอ้ยสุดยอด
<laughs>
ลงเขาสุดยอดเลยพี่น้อง
ลงจากเขาเนาะสั่นจิกลึกลงเลย
มันจะได้เฮ็ดขายสลังออกพี่น้องเอ้ย
ไปไปลงก่อน คันลงบ่ดีก็กิ่งลงเลยแหละพี่น้องกันบ่ค่อยระวังค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในเสาร์วันที่23พฤศจิกาพ.ศ. 2566เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกับเขาป่าคือเก่าเด้อพี่น้องในมื้อนี้มานำเห็ดขอนเห็ดบดล่ะพี่น้อง ไกลแห้งพี่น้องเอ้ย มาไกลค่ะ
เบิดสภาพแล้วพ่อเต้ย
พ่อเตยเบิดสภาพนั่งของยอง
เบิดสภาพแล้ว
โอ้กำลังมาหอดห้วย ไกลจากรถ5 กิโลอยู่บ่จักพี่น้อง <laughs> ย่างสามสิหอดก็มาหมานอยู่พี่น้อง เห็ดบดเต็มสองตากับอีกกระสอบหนึ่งสอบนี่ประมาณห้ากะตาเนาะพ่อเตย
หกกระตาล่ะแต่ว่ามันอันแน่ๆสิอยู่ว่างหาล่ะ
ห้าตาหกตาอัดแน่นๆสิอยู่วางห้ากะตาพี่น้องห้ากะตา สองกะต่านี่เทใส่ เป็นห้ากะต่าละพี่น้องในกระสอบนี่ หมานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ เห็ดกำลังบานกำลังงามพี่น้อง กำลังบานกำลังงาม หมานคือเก่าเนาะ ในมื้อนี้ก็ขอขอบคุณลุงป้าอาวอาสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเนาะค่ะเนาะ มาสรุปคลิปอยู่ในห้วยพี่น้อง นั่งพักนั่งเซามีแฮงกะสิย่างต่อไปหารถล่ะพี่น้อง
อีกไกลเติบพี่น้อง
อีกไกลเติบสิฮอดรถเนาะ มาชมบรรยากาศนำห้วยพี่น้อง บรรยากาศงามๆนำห้วย ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็หมานคือเก่าพี่น้อง มื้ออื่นนี่แม่เต้ยติดธุระบ่ได้มาเด้อ มอบหน้าที่ให้พ่อเต้ยผู้เดียวละมื้ออื่น
ไปแก่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดบดกับแม่มกกะจีก็คือบ่เห็น
ให้เพิ่นมาเลาะเบิ่งผู้เดียว เพิ่นจะสิไปหมานไสล่ะ มื้ออื่นนี่สิ อันนี้หลายเนาะ สิเป็นเห็ดซุปมีหลายเด้พี่น้อง มื้ออื่นนี่ แม่เต้ยคิดว่าสิเห็ดซุปหลายมื้ออื่นนี่พี่น้อง มื้อนี้พอดีแกง
ไปหยังดอกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย หาเห็ดหยัง
<laughs> ค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกนำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ